วันนี้มาตามหาน้าสายานะครับ แกหายไป เลยเดินมาตาม เห็นแกกำลัง ทำอะไรนะยัน อุ้ย อะไรนะ
จับปลาจับปลา
จับแบบนั้นเลยเหรอ ไม่ใส่เบ็ดไม่ใส่อะไรเลยคุบเอาเลยเหรอ โอ้ ได้บ่ล่ะ ได้บ่ หืม โอ้ครับ ตอนนี้น้ำทุ่งนา เริ่มแห้งเนาะมันก็พอมีหนองหน่อยๆแกก็ไล่จับปลาเลยครับคุบเอาเลย เท้า ได้เพราะอย่างนั้นน่ะ
นี่ไง
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ได้จริงๆครับ ปลาอะไรนะ
ปลาหมอครับปลาเข็งครับ
ปลาหมอปลาเข็ง สุดยอดมากครับคุบ งมปลาแบบสดๆเลยครับ โอ้แน่นอนจริง ได้หลายแล้ววะเนี่ย
ไม่ได้นะครับได้อีกแล้ว
ผมมา โอ้ได้แล้วไหน โอ้ได้หลายแล้วครับผมมาช้าหน่อยแต่ก็ได้ เกือบเต็ม โอ้ครึ่ง ครึ่งคู่ ถ้าไปซื้อสุ่มเลยครับซื้อสุ่มมาแล้ว สุ่มเอา สุ่มเอาแล้วก็ งมเอาแต่นายยันบอกว่างมสดเลยครับ เราดูนะว่า ช่วงที่ถ่ายอยู่จะได้กี่ตัว
น้ำมันเยอะอยู่
ช่วงถ่ายอยู่จะได้กี่ตัวนะครับ เพราะ ไหนไหนไหนเอามาโชว์เดี๋ยว
ได้แล้ว
อีกแล้ว ตัวที่สามตัวแล้ว สามตัวแล้วครับขณะที่ถ่ายอยู่นี่ โอ้โห โอ้ยหมานดีกว่าใส่เบ็ดอีกนะครับ
ได้แล้ว
อีกตัวละ สี่ตัว
ผมงมตั้งแต่เช้าแล้ว
โอ้ โอ้ยหมานก็ใส่เบ็ดอีก โอ้ยสี่ตัว
งมตั้งแต่เช้าแล้วโอ้ยยังไม่มา ได้เป็นจะเต็มถังแล้ว
โอ้ยงมปลาเฉยครับไม่งมแค่งมปลาใน ในหนองเฉยครับหนองกลางนามันเยอะ ปลามันเยอะครับ เอ้า
ได้แล้วปลาช่อน
ไหนไหนปลาช่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ใกล้อ่ะ หางครับมันโคนหาง ห้าตัวครับปลาช่อนอีกตัวหนึ่ง โอ้ หาแบบนี้เนาะ นยันเขาบอกว่าเวลาเกี่ยวข้าวเนี่ยให้เราเดินตามรถไถก็ได้นะ
ได้
ปลามันออกมาสนั่นเลย
ปลามันเยอะอยู่นี่
ปลามันแตกลืมๆเลยตอนเรา
เนี่ยปลาช่อนตัวเล็กๆ
อีกตัวแล้วครับ หกตัว บ้าหมาจริง หกตัวไปแล้วอ่ะงมเฉยครับใส่เบ็ดยังไม่ได้ถึง <laughs> ขนาดนี้ครับโอ้โห โอ้ยพานสายันนี่หมานจริงครับนี่ แต่เรามาดูเนี่ย
ได้แล้วปลาช่อน
ฮะอีกตัวละ เจ็ดตัวป่ะเนี่ยตัวที่เจ็ด
ได้เยอะอยู่นู่นจะเต็มถังแล้ว
แต่ว่าความความจริงแกได้ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ตั้งเยอะตั้งแต่เช้าแล้ว
โอเล่เพิ่งมาครับ
แต่ผมเพิ่งมาถ่ายแค่ถ่ายนี่ก็สามนาทีเจ็ดตัวแล้วครับ งมปลา ว้า สิบนาทีคงได้เต็มคุ โอ้ยสุดยอดจริงครับอาจารย์
โอเล่มาผมเอาจะหมดแล้ว
โอ้ ใช่นายันเก็บไป เรียบหมดแล้ว เนี่ยแล้วโยมแบงมาเจองูไหม
ไม่เจอ
มันไม่อยู่กับงูแบบนี้
แต่มันยังเหลือหลายที่อยู่
ไม่บอก
เพิ่งเอาที่เดียวเอง
ไปงมแบบนี้หลายที่ก็ได้ใช่ไหม
มัน เยอะอยู่น้ำมันยังเยอะอยู่
โอ้ย เอาอีกตัวแล้ว
นะ
ปลาคอปลาหมอ
ปลาหมอครับ
ปลาหมอแปดตัว โบหมานจริงครับ งมได้แปดตัว อุ้ยปูไต แปดตัวละแป๊บแป๊บ
มันลงไปในท่ออยู่มันยังไม่ขึ้นมา
มีท่อเลยเนี่ยครับ
มีท่อแตกตรงนี้เต็มอยู่ในนี้
อืม
เต็มอยู่ในท่อนี่ได้ปลาอยู่
นั่นบอก
นี่ในท่อแตกมันโมลุกมันมาขึ้นมา
ท่ออะไรเนี่ย
เต็มเลย
อยากทอดครับไม่ได้กินปลาทอดมานานแล้วครับพวกเราไม่ได้หาปลากันนานเพราะน้ำมันแห้งไม่ใส่เบ็ดไม่ได้ แต่ว่าเออ นยันเดินผ่านแล้วเห็น เห็นปลามันแล่นแบบนี่แหละ แล่นเต็มพื้นน้ำมันแห้งก็จริงแต่มันก็อยู่ แกบอกว่าจะมางม จะมางมเอา นี่ก็ได้โหครึ่ง นะครับ เกือบเต็มกระถางแล้ว
ใช่แล้ว ต้น
ปลาช่อนใหญ่เออกลางๆ เก้าตัวแล้วเนาะ เก้าตัวแล้วครับ
โอเล่กว่าจะมาผมจะไปผมจะขึ้นแล้วนี่จะพอแล้ว
นี่ ห้านาทีเก้าตัว
โอเล่มาผมพอแล้ว
ปลาช่อนประมาณสามเนาะ สามสี่ตัวปลาหมอ ปลาหมอ
รวมทั้งหมดก็เยอะอยู่
ตอนนี้เก้าตัวครับที่
พอแล้วมันได้เยอะแล้วนี่
พอแล้วบอ
จะครึ่งถังสีแล้วนี่
โอ้ย
นู่น
หลายโพดไปไปไปมาคุยกันตรงนี้เนี่ย
วันหลังค่อยเอาอีก
ไปแค่ขึ้นไปตรงนี้ ครับนี่ครับสดๆงมปลา ผ่านสายยัน งมปลาให้เราดูแบบสดๆ เป็นยังไงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แสงไหมเนี่ย
มาตั้งแต่เช้ากวดใบไม้เสร็จก็มาเลย
โอ้ย
โอ้เด้ยัง
งมปลาแบบ
ล้างจานล้างอะไรข้างล่างอยู่ครับยังไม่ได้มาผมก็รีบๆมาก่อนเพราะว่าสายๆมา
อืม
นักท่องเที่ยวมาเยอะก็
ใช่
เรา ลุยตมก็อายเขา
เออลุยตมตอนเช้าตอนนักเที่ยวไม่มา
ครับ
โอ้โหครึ่ง
ครึ่งถังสีเลยครับนี่
ครึ่งถังสี
ปลาช่อนปลาหมอเต็มหมดเลย
ช่อนปลาหมอโอ้มันไม่มันมันเดินใส่กล้องผมครับ อ่ะครึ่งถังสีนะครับ ปลาช่อนปลาหมอเต็มหมดเลย โอ้สุดยอดครับ
ยังเหลือเยอะอยู่ครับมันยังเหลือสองสาม
เหลือสองสามโมง
ที่เลยยังไม่ได้เอาครับ
ถ้าหาทั้งวันว่าเต็มเต็ม
เต็มครับ
เต็มเต็มคุ
แต่ วันนี้วันอาทิตย์นักท่องเที่ยวเยอะเลยเอาแต่เช้าก่อน
อืม อ่า อ่า โอ้หมานหมานครับ
เอาเยอะอยู่ครับ
หมานหมานได้ปลาเต็มคุ โอเค
ปลาช่อนก็ตัวเยอะอยู่นี่
มาสรุปกันวันนี้ ปลาช่อนหลายเนาะเฮียเนาะ
หลายเลยโอ้โหนี่มีแต่ปลาช่อนนะนี่
อืมเออ
ได้ตั้งแต่เช้านั่น
ครับอืมเยอะ โอเค
โอ้ครับ
อ๋อ
ยังมันข้าวมันทับอยู่
แถวกลางมาเอา
ที่เกี่ยวข้าวเสร็จก็ เอาเยอะแล้ว
โต้งเร็วเร็วหมานมากวันนี้ โต้งมาพอดีครับ มาร่วมแจมเมื่อกี้ติดภารกิจอยู่
งานนี้ปลาเยอะเนี่ยผมยังไม่ได้เอา
งมดูใช่ไหม
งานนี้มันอยู่ข้างนู่นนะ ตรงที่เราใส่รอบโอ้ดิ
ใช่ป่ะ
ปลาไปอยู่นู่นหมดแล้ว
โต้งมาแล้ว โต้งเสร็จภารกิจครับเพิ่งล้างข้อนำโชคก็เลยผมเจอนยันรีบมาดูมาก่อน มา โคตรหมานเลยวันนี้โตโต้ง โอ้ย
โอ้
ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง โอเล่เอ็ม
ปลาหมอไม่น่าตัวใหญ่ขนาดนี้นะปลาหมอนี่นะ
วีสอง Channel นะครับผม
โอ้ยใหญ่ปิ้งมาหมอนะ
ปลาหมอไม่น่าใหญ่ขนาดนี้นะตัวนะปลานานะปลานาใหญ่เลย
อืมเอาตัวเอาไม้ไป โต้ง เอาไม้หน่อย เอฟ ซี ถามว่าไอ้โต้งไม่เห็นโต้งหลายคลิปแล้ว
นู่นยังเยอะอยู่ตรง
ก็สลับกันครับเพราะว่าเราทำงานก็เลยบางทีก็เราก็ มีการสลับกันถ่ายบ้างเดี๋ยวคนจะเบื่อ
โอ้ตรงดูดิยังหลายขนาดเลยปลา
เรียกว่าการ rotation นักเตะว่ะ
ที่โอ้ยเหลือเยอะเลย
เยอะนะเนี่ย
เหลือมันขึ้นมาอีก โอ้ยยังเหลือเยอะเลย
มาไหมโตโต้งนยันงม
มันมันมันพี่
ฝีมือวันนี้
อืม
พอได้ทอดนะ
พอได้ทอดครับ
ทอดปลาไม่กินทอดปลานานแล้วครับเพราะเราไม่ได้หาปลากันนานแล้ว อืม อายันถือคุโชว์นะครับ ปิดคลิปให้หน่อยโต้งมา
ครับผม
เหยียบไปหน่อยมันไม่เต็ม ถึงสูงหน่อยยัง อ่า
เอาโต๊ะถือหน่อย ที่ต้มเยอะ
โอ้แจ๋ว
โอ้ ได้หลายโลเลยนะ
สามโลได้แล้วเนี่ยสามโล
หนักวะ
สาม
หนักวะ
ตั้งแต่ปลาหมอนี่สามโลได้อยู่ครับ
หนักหนักหนัก
โอเค
นู่นน่ะตัวหนึ่ง
เนี่ย
อีกเนี่ย
มันเดินขึ้นมา
มันเด่นออกมาจากนู่น
ขึ้นมา ไม่ได้เด่นมันขึ้นมา
โอเคครับขอบคุณ เอฟ ซี ครับปิดคลิปได้แล้วเนาะเรา
ครับ
ครับผมขอบคุณ เอฟ ซี โอเล่ เอ็ม สอง Channel มากทุก ทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของพวกเรา
ตรงกันอยู่สบายดีเนาะ
ครับ
ครับผม
ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่
ยังถ่ายด้วยกันอยู่เหมือนเดิม
ครับ
แต่เราก็มีสลับกันถ่ายเพราะว่า
ก็
งานด้วย
เหลือสามคนครับ
เออ
เพราะว่าพี่แอดก็เขาแกก็ไม่ถ่ายอยู่แล้วครับแกอยู่คนเดียว
อ่าโอเค วันนั้นพี่แอดมีคน เอฟซี
เออ
มาถ่ายแกวิ่งหนีเนาะแก
พอ เอฟซีคุยกับลูกค้า
ไล่เลยเนาะ
แต่คุยกับลูกค้าแต่เบนกล้องไปหาพี่แอดพี่แอดไม่รู้ไง
รถไล่เลย
ก็นั่งเฉยอยู่พอมองมาพี่แอด วิ่งหนี
เออเออโอเค ขอบคุณทุกคนครับ
ครับผม
คลิปนี้
คลิปนี้
คลิป
ก็ต้องกล่าวคำว่า ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
โอ้มัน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 
ไปด่างตรง
เป็นไงนะยัน
ล้างมาดูแล้วครับ ไม่ได้ล้างแล้ว
ล้างแล้วเป็นไง
ล้างน้ำออกแล้ว
เยอะไหมล้างแล้ว
เยอะ
โอ้
ครึ่งถังเลย
เอาเอามือคนมาดูดิมือคนหน่อย
โอ้
โอ้โห นู่นปลาช่อนปลาเต็มเลยนี่ด้วยใช่ไหมอ่ะนี่นี่
นี่ด้วย
นี่ด้วยใช่ไหม
ครับ
แป๊บนึงต้อง นี่ด้วยใช่ไหมครับ
นี่ด้วย
โอ้เปิดฟาชีนะครับ
ไอ้พวกนี้มัน กลัวมันมันจะตายก็เลยไม่ได้ขัง
อ๋อ อ๋อโอเค อันนี้เราจะเอาไปทำกินใช่ไหมครับเนี่ย
ถ้าจะว่าจะทอด
อันนี้จะเอาไป
นี่ก็ขังไว้ก่อน
โอ้เยอะมากเลยครับ โอ้
ครึ่งถังเลย
รอบนี้ได้เยอะมากครับใส่ ไปงมเมื่อเช้าเนาะ
ครับ
โอเคโอเค ให้ดูผลงานเสร็จครับโอเค เอาละครับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับโต้ง
สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับ